กันชนหนาไป
ได้แล้ว มันจะมุดของของ เอส พี อาร์ มันแคบหมด
แม่นวะ
ใส่ไปไหนใส่ได้อยู่แหละแต่มัน มันเหลื่อม
แต่ว่ามันก็งามอยู่เด้ถ้าเห็นในรูป
อยู่เขาจะซื้อหัวมามันติดมันนำหัวเอ็มติดไป้
โอ สวัสดียามเช้าครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับ วันนี้เราอยู่กับทีมงานส.ไพบูลย์ครับ หรือว่าทีมงานของน้องฟิล์ม <laughs> สุดรอนะครับ ลูกชายเสี่ยท็อป
งานล็อกกี้ จะล็อกกี้
ทีมงานสายร็อก <laughs>
ที่เดียวกัน
นี่ครับ สุดหล่อของทีมงานครับ โอ้รอเลย มีแต่ร็อก ใครชอบ ร็อกกี้ก็มาดูทีมงานนี้ได้เลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้พาทุกคนอยู่กับทีมงานน้องฟิล์มครับ หรือว่าพี่ฟิล์ม ครับลูกชายของพี่ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซครับ โอ้วันนี้ อากาศค่อนข้างที่จะ ดีนะครับบรรยากาศยามเช้าครับทุกคนครับ รถวิ่งอยู่แปดคันครับทีมงานนี้ มีแต่สายร็อก วันนี้เรา แว้นมอเตอร์ไซค์มานะครับ ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลเนาะ อันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัดนะครับ เนี่ย เห็นไหม มีแต่สายร็อกทั้งนั้นเลย นะครับมีของน้องฟิล์มคันเดียวนะครับที่เป็นเดก้า ตัวนี้จะเป็นทรายขาวครับ วิ่งทรายขาวเขาเรียก แถวนี้เขาเรียกทรายโคก ดินทรายทรายขาวทรายโคก ทรายกระเด้า พวกนี้แหละ วันนี้เราจะอยู่กับทีมงานส.ไพบูลย์ นะครับ สัก สามคลิป ท่อแต่ละคัน หม้อก๋วยเตี๋ยวโหด <laughs> ทีมงานส.ไพบูลย์นะครับส่วนมากก็จะเล่นรถแถวที่ อู่สงวนศักดิ์นะครับ ช่วงเช้าๆก็จะออกพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวให้ดู หน้างานที่ปากบ่อก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูที่เทนะครับ บ่อก็ไม่ชันครับ จะเป็นหน้าหน้างานลอกนานะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแหล่ขุดสระ นะครับ ตัวนี้จะเป็นโคก โคกมันก็มีแต่ป่าเนาะ โอ้ ขนาดเช้าๆยังฝุ่นเยอะขนาดนี้ <laughs> ช่วงบ่ายไม่ต้องพูดถึงครับ โอ้ กันชนครับกันชน กันชนถุยดินแล้วน้องฟิล์มเลย เออลงมาดูหน่อย อ๋อมันไปไม่ได้นะ ฟิล์ม ฟิล์ม อ่ะไม่ได้ยิน <laughs> ฟิล์มมันไปไม่ได้นะ ไปไม่ได้ <laughs> หนามันต่ำ หน้ามันต่ำครับ บรรยากาศดีมากครับที่บ่อของ อ่าทีมงานส.ไพบูลย์ครับ หรือว่าตาสอ ใครสนใจนะครับขุดสระถมที่นะครับ ก็ติดต่อได้ที่ตาสอเลยนะครับ หรือว่าตาสอสอไพบูลย์นี่แหละนะครับ ก็ศูนย์แปดหนึ่งครับ เก้าหกสี่ สี่สามศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้อง ก็ติดต่อมาได้ นะครับ บริการดีทุกระดับประทับใจครับ ราคาเป็นกันเองครับ ราคาพี่น้องคุยกันได้ นะทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กับฮิตาชินะครับ อยู่กับฮิตาชิร้อยยี่สิบ มาจัดไป คันที่สามครับ เจ้าร็อกกี้เหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็นร้อยเก้าห้านะส่วนใหญ่เนี่ย เส้นนี้มันก็ออกได้สองทางเนาะ ฝั่งนี้ก็จะไปทางอ่าบรบือได้ นะครับ แต่ส่วนที่กลับหลังก็จะไป บ้านโคกศรี นะครับ ลัดออกไป นี่แหละ บ้านหนองปิงนี่แหละ เดี๋ยวเราจะตามไปดูครับ ว่าหน้างานเทจะอยู่ที่ไหน นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกับน้องฟิล์มนะครับเราจะไปกับคันนั้น แต่ว่ามีน้องฟิล์มมี ตุ๊กตาหน้ารถไหม นะครับไม่น่าจะมีเนาะ <laughs> อ่ะเรียบร้อยครับ รอมาก มาเลยฟิล์ม มาได้ป่ะ ฟิล์มน่าจะคันรองสุดท้าย โอ้ ดินทรายขนาดนี้เนี่ย ทรายก็สวยนะ เป็นทรายไม่มีเป็นก้อนเลย เป็นทรายละเอียด อ่ะเดี๋ยวพาไปเดินดูฝั่งนู้นครับ โอ้ย้อนแสงไหมเนี่ยย้อนแสงไหมทุกคน ตัวนี้น่าจะย้อนแสงครับ ดำปึ๊ด เราน่าจะกลับไปอยู่ที่เดิมนะ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าก็ ดีๆหน่อยนะครับ แต่ก็จะมีย้อนแสงบ้าง ไม่ว่ากันเนาะทุกคนเนาะ อ่าคลิปนี้เรามาอยู่ที่ปากบ่อครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวพานั่งรถน้องฟรีม นะครับ ลูกชายพี่ท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซครับหรือว่าเสียท็อป มาฟิล์มลงมา นี่แหละแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพานั่งกันนี้แหละ เราจะไปดูที่เทนะครับ โอ้เบียดฝั่งนี้แท้ เอากลับพวงอะไรให้ตรงก่อน เดี๋ยวมันจะกระเด้าด้วยนะ น่ะเกือบแล้วเห็นไหม อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปต่อที่ คลิปที่สองครับพี่น้อง เพราะว่ายัดไปคลิปเดียวน่าจะยาว นะครับ อี พี น่าจะยาวหน่อยนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ช่องลิฟสายมันครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว พาไปนั่งโอ้คลิปหน้าเดี๋ยวพาไปนั่งคันนี้นะครับ ของน้องฟิล์มนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ